สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวผมกับเหตุผลว่าทำไมพีจึงเลือกใช้เทคโนนะครับผมกับโทรศัพท์มือถือระหว่างตัว Tecno POVA ห้า Pro ห้าจี กับ Tecno POVA ห้า เฮ้ยว่าทำไมพีจึงเลือกซื้อและเลือกใช้กับตัวเทคโนครับวันนี้เหตุผลนะครับผมพีจะขอพูดโดยแบบตรงๆเลยไม่ขออวยครับพูดจากใจจริงว่าเฮ้ยทำไมจึงเลือกใช้ยี่ห้อของเทคโนแล้วก็ทำไมจึงเลือกซื้อรุ่นล่าสุดว่าทำไมราคามันย่อมเยานะครับผมวันนี้พี่จะขอพูดเรื่องทำไมข้อแรกก่อนว่าจึงเลือกใช้สำคัญเลยคือปัจจัยของการซื้อสินค้าคือราคาและกับสเปคครับบอกเลยว่าสเปคของเทคโนที่ให้มาคือคุ้มค่าคุ้มราคามากครับตัวนี้พี่ซื้อมากับราคา สามพัน กว่าบาทครับถือว่าเป็นมือถือในเรทราคา สามพัน สี่พัน กับเจ้า POVA ห้า คือคุ้มค่าคุ้มราคามากครับในการใช้งานสเปคคือมันจัดเต็มจริงครับลำโพงสองตัวรองรับเป็นลำโพงแบบ ดี ที เอส ด้วยในการใช้งานครับขับเสียงเล่นเกมถือว่าสุดจริงกับตัว POVA ห้า นะครับผมเล่นเกม อาร์ โอ วี ทุกอย่างกับเรทราคาไม่เกิน สี่พัน สเปคจัดเต็มไหมล่ะกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมีไฟแฟก แอล อี ดี body เป็น body แบบ Turbo Light คือมันสวยจริงอ่ะไม่อวยครับเพราะว่าพีครับผมใช้งานตัว POVA มาเองกับมือเลยอ่ะเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้คือตัวจบตัวครบมากกับเหตุผลที่พีเลือกคือสเปคกับราคาที่ราคาเกินคำว่าคุ้มครับหน้าจอ refresh ปรับ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้คือมันโหดไหมล่ะแล้วก็สเปคไม่ได้กักนะครับที่ให้เรามานะไม่ได้ไก่กานะให้ดูเลยว่าสเปคมีอะไรบ้างครับนี่ครับรุ่น Tecno POVA ห้า Helio เจีย เก้า Android สิบสาม กล้องหน้า แปด ล้านกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านแบต หกพัน มิลลิแอมป์ fast charge ตัวนี้ก็จัดเต็มครับในการใช้งานแปดจิกแรมแปดจิกบวกอีกแปดจิกสิบหกจิกรอมหนึ่งสองแปดเพิ่ม micro SD card ถึงหนึ่งเทราไบต์แล้วก็หน้าจอ Full High Def สีสันถือว่าสวยงามมากครับลำโพงสองตัวขับเสียง ดี ที เอส คือเป็นอะไรที่เฟอร์แบบเฟอร์เพอะไรวะ พูดแบบตรงๆเลยว่ามัน perfect มากครับสำหรับตัวนี้บางทีก็รัวนะ <laughs> แต่มันรู้สึกว่าใช้งานมาคือเป็นแบบเหตุผลหลักๆที่พีซื้อคือสเปคกับราคาที่มันโคตรกับโคตรคุ้มเลยครับในส่วนทำไมพีจึงเลือกตัว Tecno POVA ห้า Pro อีกนะครับก็คือนี่แหละเหตุผลก็คือเหมือนกับตัวนี้เลยราคากับสเปคที่ให้มาคือเกินคำว่าคุ้มคุ้มแบบโคตรครับหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเหมือนกันทุกประการครับ refresh ในการกด หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตอนนี้ผม ROM ROM ตอนนี้เป็น ROM ที่พีใช้คือ สองห้าหก แรม แปดจิก เอ แปด สิบหกจิก กล้องหน้า สิบหก ล้าน กล้องหลังเป็น ห้าสิบ ล้าน Dual Camera แบต ห้าพัน fast charge หกสิบแปด วัตต์ fast charge ตัวนี้ สี่สิบแปด สี่สิบห้า วัตต์นะครับสำหรับพีอยาก fast charge ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับเป็นสเปคที่ให้มาจัดเต็มลำโพงสองตัว ดี ที เอส ครับผมกล้องหลังก็ดีไซน์คล้ายกันแต่บริเวณของตัว ห้า Pro กับราคาประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะครับผมให้ไฟแบบ turbo light มาให้ครับผมไฟหลังสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ผมเป็น อาร์ จี บี คือสุดยอดไหมอ่ะมีที่ไหนครับผมมือถือราคา rate นี้ให้มาขนาดนี้ถือว่ามันสุดยอดมากๆเลยครับผมสำหรับพีอ่ะพีจึงเลือก ใช้ตัวเทคโนครับนี่ครับสเปคเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าสเปคอ่ะมันเกินคำว่าโคตรของโคตรคุ้มจริงๆนะครับและเหตุผลต่อไปครับพี่พีซื้อครับก็คือเล่นเกมครับเล่นเกมหลังจากที่พีทดสอบมาครับผม อาร์ โอ วี ปรับได้สูงสุดตัวนี้ผม Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ จัดการความร้อนคือดีมากครับอัปเดตจากตัว POVA ห้ามาอย่างดีมากครับตอนนี้ Helio จี เก้า ครับเล่นเกมคือมันโอเคอ่ะ อาร์ โอ วี ปรับ หกสิบ เฟรมก็ลื่นหัวแตกมากครับในการใช้งานบอกเลยว่า อาร์ โอ วี อ่ะในการกด skin ต่างๆอ่ะมันเพียงพอสุดๆแล้วแหละสำหรับพี่อ่ะนี่แหละเหตุผลว่าทำไมจึงเลือกใช้อวยหรือเปล่าไม่อวยครับราคาขนาดนี้อ่ะใครจะซื้อรุ่นแพงทำไมอ่ะเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายเล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น TikTok เล่นเกม อาร์ วี ปรับ หกสิบ เฟรมได้ขนาดนี้ก็เพียงพอมากในการใช้งานครับ พับ จี Mobile ปรับเป็น เอช ดี ได้ก็เพียงพอสำหรับเพียในการกดในการ touch gyroscope ก็เป็น hard gyroscope ทั้งคู่ครับในการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วก็แคงไปแคงมาการสั่นแล้วก็ดีมากครับกับการสั่นที่กับการเล่นเกมถือตอบโจทย์มากครับ Genshin Impact ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู อะไรก็ตามครับแนะนำให้ปรับกลางๆต่ำๆก็เพียงพอ Free Fire แบบนะผมปรับทั้งคู่ปรับสูงสุดเพียงพอมากในการใช้งานครับลื่นไหลอ่ะลื่นไหลจริงลื่นไหลแบบโหมันจะลื่นไหลมากมายอันนี้อ่ะขนาดไหนครับ Free Fire แบบก็คือตอบโจทย์มากครับในการใช้งานครับบอกเลยว่าเล่นเกมทั้งสองตัวนี้มันกินขาดทั้งคู่ครับ นี่แหละเหตุผลที่พีเลือกใช้คือหลักๆคือเล่นเล่นเกมเล่นเกมก็ดี ต่อไปครับปัจจัยหลักคือ body ครับ body คือมันดีไซน์สวยงามมากครับโมดูลกล้องก็วางตำแหน่งมาอย่างสวยสดงดงามครับบางทีพีก็จะเรียวๆเนาะมีฝุ่นมีอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับวางตำแหน่งตัวเครื่องคล้ายๆกันนะครับผมรุ่นล่าสุดไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้กักนะครับกับราคา สี่พัน ห้าพัน น่ะใครจะประกักบอกเลยว่าตัวนี้คือจัดเต็มมากครับพอร์ตต่างๆมีให้เราครบเลยไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มในการใช้งานหัวชาร์จสายชาร์จแถมมาให้เราครบเลยเฟรมติดมาจากโรงงาน body เครื่องนี่แหละสำคัญเลยแล้วก็แข็งแรงทนทานมากในการใช้งานครับถือว่าเป็นตัวที่บอกเลยว่าพีใช้งานมามันเป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มจริงๆครับ คุ้มแบบเฮ้ยมันจะคุ้มขนาดนี้อ่ะได้ยังไงอ่ะคือมันแบบโหเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบเกินจริงๆครับที่ให้มาสุดๆพี่ให้ดูว่าผมว่าทำไมเหตุผลต่อไปที่พีใช้คือลำโพงครับลำโพงบอกเลยว่าไม่กักกับราคา สี่พัน ห้าพัน ให้มาขนาดนี้ตัว Tecno POVA ห้า Pro ห้า จี หรือว่า ห้า ธรรมดาเนี่ยมันให้เรามาอย่างดีมากครับในการใช้งานครับเปิดให้ดูเลยดูครับลำโพง นี่ครับสองตัว บร เสียงดีมาก
Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
แล้วดูตัว ห้า นะครับผม POVA ห้า
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal. Be a good day. Wake up.
เห็นไหมว่าเหตุผลหลักๆเลยเรื่องเสียงครับ ทั้งคู่ทำงานได้อย่างดีมาก เสียงบอกเลยว่าจัดเก็บจัดการเบสเสียงเบสเสียงกลางคือสุดยอดมากกับตัวเทคโนที่ให้มาเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมพีจึงเลือกใช้ตระกูล Tecno POVA ห้า ห้า Pro หรือว่า ห้า ธรรมดาครับ ก็คือลำโพงคือมันเสียงดีจริงครับ ในการใช้งานไม่อวยครับ พูดตรงๆเลยว่ามันดีจริงกับเหตุผลที่พีบอกเลยครับ ต่อไปเรื่องกล้องครับ กล้องให้มาไม่ได้ขี้เหร่ครับผมกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านในการถ่ายรูปน่ะคือมันสุดยอดมากครับ ไฟแฟลชมีทั้งด้านหน้าด้านหลังมาให้เราครบเลยครับ อันนี้ด้านหน้า สลับกล้องครับปึ๊บ กล้องหลัง แปด ล้านกับ สิบหก ล้านนะครับ นี่ให้เราไม่ได้ขี้เหร่เลย ถือว่าในการถ่ายรูปถือว่าโอเคมากครับ กล้องหลังปึ๊บออกมาเห็นไหมครับว่ามันสุดยอดมากครับ ถ่ายรูปทั้งคู่ทำงานดีมากครับโหมดต่างๆก็มีให้เราครบครับ วิดีโอถ่ายได้ สอง เค สามสิบ เฟรม ในการใช้โหมดต่างๆ เพียงพอมีเกือบครบเกือบครบเลย ไม่ได้กักครับ โหมด Beauty ต่างๆ มีให้เราครบ โหมด เอ ไอ Cam ต่างๆ Beauty ประสิทธิภาพในที่มืดก็มีให้เราครบ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มครับ เรื่องกล้องนี่คือกินขาดมากครับ ในการใช้งานครับ สีสันหน้าจอสำหรับพีอ่ะมันก็เพียงพอครับ ทั้งสองตัวนี้สีสันคือสุดจริง สุดแบบสุดมาก กับราคา rate เนี้ยมันคุ้มมาก นี่แหละไม่อวย ถามว่าเอ้ยอวยหรือเปล่า พี่อ่ะชอบอวย ไม่อวยครับ อวยทำไมไม่ได้มีอะไรสปอนเซอร์กับบริษัท ไม่ได้มีสปอนเซอร์กับบริษัท จะไปอวยอะไร ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีครับ เช่นตัวนี้ไม่ดีคือฝาหลังครับ มันเป็นรอยนิ้วมือง่าย นี่เป็นรอยนิ้วมือเวลาจับครับต้องเช็ดเรื่อยๆ เวลาใส่เคสอ่ะมันดูไม่สวยเลย เพราะว่ามันเป็นรอยง่าย ก็พูดตรงๆ ไม่ได้อ้อมค้อม ในหน้าจอนี้ผมมันก็อาจจะสู้แสงยังไม่ดีที่ควรแต่พี่อ่ะมันก็เพียงพอในการสู้แสงอ่ะ กินขาดมาก แต่คนอื่นน่ะเวลาไปขับแก๊ปขับฟู้ดแพนด้าอย่างเงี้ยผมมันก็อาจจะยังไม่ดีเพราะว่าหน้าจอมันยังไม่สู้แสงครับผมในการใช้งาน แต่เรื่องเล่นเกมนี่บอกเลยว่าพีจึงเลือกใช้เล่นเกมคือดีมากเสียงดีมาก หน้าจอดีมากครับ เป็นเหตุผลหลักๆที่พีซื้อแล้วก็ราคามันคุ้มค่า กับที่ให้มาไม่แปลกครับ Tecno เป็นแบรนด์ที่ขายดีมากครับผมใน Shopee Lazada บอกเลยว่าขายดีจริง สเปคคือจัดเต็มจริง Facebook ไอ จี Twitter ก็เล่นได้ไหลลื่นดีครับ รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า ขึ้น ห้าจี สี่จี สำหรับพีมันก็เพียงพอมากในการใช้งานครับ สุดยอดมากเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เหตุผลที่พีเลือกใช้คือมันแข็งแรงทนทาน body สวยไม่ได้ขี้เหร่พกพาก็ไม่แบบดูแบบดูดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะในการใช้งานนะผมนี่แหละที่พีให้เหตุผลว่าทำไมพีจึงเลือกใช้ทั้งสองตัวนี้ครับผมสำหรับวันนี้พีขอขอบคุณนะครับถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยที่ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ